เออหัวหน้าครับทำเราต้องมาที่นี่ด้วยมันคือดวงจันทร์เราต้องมาทำไมไวเดเลียเธอไปไหนแล้วสวยตูด้วย โอ้โห เออ แกเป็นใครจับฉันมาทำไมแกต้องการอะไร ฉันคือมนุษย์ต่างดาว เอ้ ไอ้แบ็คแกต้องการอะไรให้ฉันมาทรมานเนี่ยฮะ ไม่รู้แล้วทำไมพวกเราต้อง ซอยคอยนี้ ซอยคอยนี้ตูตกาดอากาศหายใจได้เลย โอ้นี่คืออวกาศโอ้นี่คือ ดาว เออหัวหน้าครับ อะไร ฮะเดอะเพล จะ เราพวกเราจะได้เจอสถาปนิกบนนี้ไหม ได้ดิเพราะว่า คือ Guiding Light คูเลียสไลท์มิชูเลียสไลท์แล้วก็เออ แกมองหน้าฉันเหรอแกมองหน้าฉันเหรอ ไม่ ใช่ Guiding Light คูเลียสไลท์เราได้เจอแน่นอนแต่ไม่ ไม่คงไม่ได้เจอใน อี พี นี้หรอกมั้ง เอ้ย part ไม่แล้ว ไม่ แล้วโฆษณาก็จะมาแล้วด้วยนะ แกจะต้องระเบิดอะไรฉันอีก นี่ไงโอ้ไม่โฆษณา โฆษณา โอ้ยเจ็บ อ๋อ ค่อยเจ็บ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  เปิดใช้งาน โอเคแล้วทำไมตูมีสองตัววะเนี่ยตุลา ซอยผมแดงผมจะกลายเป็นหนอนละ โอ้โอ้ใจเย็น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 จ้า เฮือ ดูเยี่ยดูเร็วพลังไฟของหัวหน้าเอามาเลย ไม่เอานะไม่เอาไม่เอา เกือบแล้วเกือบแล้วเอามาเอามาทำไมเดี๋ยวเก็บฉีดยานี้ไม่เอาเก็บฉีดยานี้ไม่เอาเออ เออไม่เอาไม่เอาไม่เอาอันนี้มันไม่ปลอดภัยเลยนะ ไม่เอาฉีดตรงหัวไม่ได้แต่ฉีดตรงนี้แล้วกันนะ จะฉีดตรงตะกันเลยอ้า เออฮือ เออเออฮือตุยเย่เออฮือ ว้าวดูโครงกระดูกพวกนั้นดิ เจ็บ ชูแวบ มาแล้วชูแวบชูแวบชูแวบ พูดมากว่ะเออไม่เอาเลยครับผมไม่เอาผมไม่เอาไม่มันค้างวันนี้เอาไม่ได้ค้างไม่เอาไม่เอา โอเคผมกลับมาเหมือนเดิมแล้ว เอ้ยโยใจเย็นไม่เอาอันนี้มันอันตรายเกินกว่ามันอันตรายเกินกว่าไม่เอาได้ไหม โอ้โหชัดเจนตูรู้ชะตากรรมแล้วตูรู้ เฮือตุยเย่เฮือตกเลย เออฝากไว้ก่อนนะเฮือ ตุยเย่ ย่อยสลายหายไปกับตา ชูแวบ ตองเฮ้ย แล้วตัวจะออกไงแกขังฉันไว้ตรงนี้ทำไม แกขังฉันไว้พูดมากเออเออเฮ้ยแกจะไม่ตายหรอกจะไม่ตายเออ ชูแวบ เย้ เฮ้ยท่านดูข้างบนนี่ดิไหนอ่ะเฮ้ยนั่นมันคูเรียสไลหรือแสงประหลาดใจนี่นะ อืมโอ้เห็นฉันแล้วเหรอ เย็บ เออว่าแต่ ทรมานเขาทำไมเออประหลาดใจก็ประหลาดใจจริงๆด้วยไม่แล้วว้า มันลอยไกลขนาดนั้นเลยเหรอ แรงโน้มถ่วงไม่มีมันก็ต้องลอยงั้นแหละ เออท่านครับ ผมไม่คิดว่าท่านจะเจอพวกเรา เออ แต่ผมขอ save ไปก่อนนะ ผมใช้เวลาเป็นชั่วโมงในการคิดคิด collector สีเหลืองๆออกนะเนี่ย เฮ้ย อ่ะ อันนี้ตัว C ใช่ไหม save ไปเลย ก็คือแบบสากจาก ซึ่งมันก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหม แต่ตอนนี้ผมเอาออกมาได้อยู่ แต่ว่า นี่ไง ชัดเจนชัดเจ๋วเลยเป็นไงล่ะ จะจะได้อยู่ตรงนี้อีกนานไหมเนี่ย ฮะ เออ อะไรจะจะให้เรียกว่าทรมานเขาหรือ หรือทรมานต่อ หรือว่าช่วยเหลือเขา หรือช่วยเหลือมาก ทรมาน เอาล่ะฉันมีสองบุคลิกก็คือชั่วกับดี โอเค แต่ก็คืออิหยังเหรอ ไปในเรียนมานี่หน่อย อือฮึ ฉันจะบอกอะไร เออ เฮ้ย อย่าฆ่าฉันดิอ้าเออ เออ เอาเฮ้ยหัวหน้าตู้ โอ้ ขอโทษ ฉันควบคุมพลังไม่อยู่ ฉันจะบอกอะไรเลยว่าการที่ฉันมาอยู่อวกาศนี่ฉันก็ดีมากแล้ว โอเค เออบอกว่าดีครับ ร้องเพลงทำไมใครบอกให้ร้องเพลงเออเออโอ้โอ้โอ้ผมเจ็บนะผมเจ็บนะเออเออ เออเออเออ เฮ้ยแก เอ้ยจะสู้จะสู้ ตุยเย่ เอาล่ะคนนั้นอะออกไปอยู่ได้แล้วเออผมจะออกได้ไงอะ เออว่ะเออเออเอออ้าวเฮ้ยเออโอ้ยโอ้ยโอ้ยตองตาเงี้ยง เอาล่ะออกมาได้แล้วเย้ อืมโอ้โหตัวฉันเลือดเต็มเลย เอาก็ ก็ท่านเพิ่งจัดการเอสองตัวชั่วๆตัวนั้นไม่ใช่เหรอ เออว่ะ ท่านรู้ไหมอะไรหยุดแล้วได้อะไรอ่ะ ผู้สร้างหรือผู้ที่พากย์เสียงตอนนี้แหละ เออเขาจะทำอะไรได้ เลิกเราทิ้งไงเออขอโทษครับ เฮ้ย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 เออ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  จะโดนลูกหลงไปด้วยไอ้ไอ้เทพบ้าเออไอ้คูเลียสไลท์คือ โอ้ฉันต้องไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วพอดีก๋วยเตี๋ยวเตี๋ยวไข่ตอนนี้กำลังลดราคาโอเคฉันต้องไปแล้วแหละว้าว อ้อร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มันต้องอยู่บนโลกนี่นะเออฉันนี่โง่จริงๆเลยไปแล้วโว้ย นี่สินะ ที่เขาบอกว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยที่สุดในโลกอะ เอ้ยข้างหลังอะคือใครอะทำไมเสียงดังจังเลยอะ เออเกรงใจตัวด้วย เอ้ยเดี๋ยวนะ ท่านคุณเรียกไรใช่ไหม เออ เอา เอ้ยช่างมันเถอะโอเคเราไปละ เหยียบหัวตัวอีก เออลูกค้าเยอะสมัครเลยร้านนี้เออจิ๊บเออเออเออ แต่ก่อนอื่น ทุกคนรู้ใช่ไหมผมจะทำอะไร เซฟ นั่นไง ผมว่า ขอเอาก๋วยเตี๋ยวไก่ที่หนึ่งครับไม่ทราบว่าจะเอาเอาเป็นโหลแล้วเท เทใส่จะถ้วยไหมครับเออเอออันนั้นเลยครับอันนั้นเลย โอเคครับ โอ้ย เฮ้ย อี อะไรเอ้ยข้างหลังอ่ะอะไรครับ ทำก๋วยเตี๋ยวไก่ให้เขาหน่อย โอเค อืมเอออ่าเพื่อนเอาวัตถุดิบไปไหมเออเดี๋ยวเปิดเตาแก๊สก่อนนะ เออมันจะอยู่ต่ำเนอะเออ ไม่ได้ โอเคเอา ก๋วยเตี๋ยวไก่ใช่ไหมเอาเอาเอาไก่ไปเออลูกชิ้นอืมจึ๊บ อ้าว เดี๋ยวฉันไล่ออกเลยทำของของฉันแตกบายนะ หวังว่าคนนี้จะไม่ทำของฉันแตกนะเออเออก๋วยเตี๋ยวไก่ก็เอานู่นนี่นั่นนี่นั่นนี่นี่โอเคโอเคโอเคโอ้ยโอ้ยโอ้ยนอก็ได้นอ เจ็บทำก๋วยเตี๋ยวไก่ ก๋วยเตี๋ยวไก่เออเจ็บอาชีเกียส โอ้โห นี่แกทำไงเนี่ยทำไมมันดูน่าอร่อยจังวะเนี่ย อาจจะมีแหลกหน่อยมั้งเพราะว่าดูของมันฮิกบ็อกมันเยอะหน่อยอ่ะ เออ โอ้นี่ไงก๋วยเตี๋ยวไก่ที่ฉันสั่งไว้เอ้ยรอตั้งแต่ห้าชั่วโมง เหี้ยเจ็บมาใส่จานเหนียวใจถ้วยเลยจานเลยฮะถ้วยดิ อืมโอ้ หกเลอะเทอะเต็มมือค่อยเลยไอ้บ้าเอ้ย ไม่เป็นไรครับบ้านเรามีพนักงานสะอาดอยู่ร้านดิเออว่ะ อืมก็นี่แหละ โอ้แซ่บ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  อืมอ๋อคุณลูกค้ากินจางเข้าไปด้วยเหรอครับ น่าจะใช่ เอ้ยฉันอิ่มแล้วเอาไหมเออเออเออเอาเอาเอา เอ้ยพวกเรามากินเฮ้ยเอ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 ้ยของตู้ของตู้โอ้ไม่ได้ เอาล่ะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แหละบ๊ายบาย ตองตางเงี้ยงรอติดตาม อี พี สอง